สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 389 กันแล้วนะครับถ้าหากท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดปุ่มไลค์นะครับผมฝากกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมก่อนอื่นผมต้องเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับผมว่าทางช่องของผมนะครับจะส่งให้ตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการใดไปก็ได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับกติกานะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่รับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชารายการไหนนะครับผมก็สามารถจดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องรายการที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับ EP นี้นะครับผมได้นำพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมจะมีรายการราคาตั้งแต่300 บาทนะครับผมไปจนถึง600 บาทนะครับจะไม่เกินนี้นะครับพี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับผมพระกริ่งบัวรอบนะครับผมเจ้าคุณนอนะครับนี่นะครับผม พระกริ่งบัวรอบเจ้าคุณนอนะครับผมพร้อมการ์ดนะครับผมปี2508นะครับวัดวังกระโจมนะครับผมจังหวัดนครนายกนะครับผมเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับผมท่านที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับการ์ดแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขที่1นี้นะครับผมพระกริ่งเจ้าคุณนอนะครับปี2508นะครับผมรายการนี้นะครับ แบ่งปันเลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทนะครับพี่องค์นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับพี่ๆสำหรับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับ นี่เป็นพระกริ่งเจ้าคุณนองหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทนะครับผมอันนี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆนะครับผม เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ รายการที่1นะครับผมองค์นี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่2นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมเนี่ยนะครับปะวโรนะครับผมเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวโรนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับผม82ปีนะครับพ.ศ. 2547นะครับพี่ๆรายการหมายเลข2นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวโรนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้ครับผมสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแน่นอนครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับ วัดกำแพงแสนนะครับพี่ๆพ.ศ. 2547นะครับรุ่นพิเศษ82ปีนะครับผม นี่นะครับยันปลอดภัยนะครับผมเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อแดงครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแจกแม่ครัวนะครับพี่ๆแต่เป็นพิธีเดียวกับปี2503หรือว่ารุ่นแรกนั่นเองนะครับแต่จะเป็นองค์เล็กลงมานะครับผมนี่นะครับ คล้ายกันเลยนะครับผมแต่จะมีขนาดเล็กลงมากว่าเหรียญรุ่นแรกปี2503นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผม นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม450นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมนี่นะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับหมายเลข4นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับผมทรงไก่หางพวงนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมราคาแบ่งปันองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผม400 บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมองค์นี้หมายเลข5นะครับผมรายการนี้ก็ราคาแบ่งปันนะครับผม450นะครับผมเหรียญจะสภาพสึกๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้ชอบความเก่าความเดิมนะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่5นะครับผม450 บาทนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมผิวเก่าเดิมเลยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม เป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลข5นะครับผม450นะครับผม450นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข6ครับผมจะเป็นพระสมเด็จหยกนะครับผมเขียวมรกตนะครับองค์นี้500บาทนะครับผม500บาทนะครับ นี่นะครับผมพระสมเด็จหยกเขียวมรกตหมายเลข6นะครับ500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมลองดูผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมวันนี้เป็นรายการหมายเลขที่6แล้วนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปัน500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สวยๆเดิมๆครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข7ครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมถ้าได้ทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแต่อันนี้ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลข7นี้นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับผม500บาทนะครับ นี่นะครับเป็นพระไม่ทราบที่นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคานะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม รายการหมายเลขที่7แล้วนะครับผม500บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ตรงเศียรของพระนะครับผมจะมีเป็นฝังพลอยด้วยนะครับ นี่นะครับสวยงดงามมากๆนะครับผม รายการที่7แล้วนะครับผม500บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข8ครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จครับผม อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับผมองค์นี้นะครับผม400บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม400บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับลองดูความเก่าความเดิมของผิวองค์พระกันได้ครับ นี่นะครับผมผิวด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม400บาทครับผมหมายเลข8ครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข9ครับผมวันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับอยู่ใน เลี่ยมถักลวดนะครับผมนะครับ เลี่ยมเชือกถักเลี่ยมถักลวดนั่นเองนะครับผมหมายเลข9ครับผมองค์นี้นะครับ400บาทนะครับพี่ๆ400บาทนะครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ รายการหมายเลข9แล้วนะครับพี่ๆ400บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับผมเลี่ยมถักลวดนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมหมายเลข10ครับองค์นี้450 บาทนะครับพี่เหรียญปู่ศรีนะครับ450 บาทนะครับผมปี2517นะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขที่10แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม450 บาทนะครับผม ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมเป็นที่ระลึกในการผูกพันธสีมานะครับผมวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ปี17นะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข11ครับผมจะเป็นเหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่นะครับ เหรียญไตรมาสปี18นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรายการนี้นะครับผม450 บาทนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดหมายเลข393นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไตรมาสปี18เนื้อทองแดงนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้มือผมไปโดนกล้องนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ทิมไตรมาส18นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่11แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข12ครับผมรายการนี้จะเป็น พระศิวลีหลวงปู่โตะนะครับผมพระศิวลีหลวงปู่โตะนะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับผมรายการที่12นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคานะครับผมแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โตะเนื้อก้นครกหมายเลขที่12นี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวความเก่าความเดิมนะครับผมของผิวองค์พระกันได้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับ นี่นะครับ รายการหมายเลขที่12แล้วนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับรูปภาพเพิ่มเติมสามารถขอดูกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ @174OIPTQ นะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข13นะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้นะครับผมหลวงปู่โตะนะครับ องค์นี้นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่13นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้องค์นี้นะครับ 550 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ เนื้อปลิ้นๆแบบนี้นะครับผม550 บาทนะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ550 บาทนะครับผมหมายเลขนี้ครับผมหมายเลขถัดมาครับหมายเลข14แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผม500 บาทนะครับเป็นปลดหนี้เนื้อแช่น้ำมนต์หลังยันนะนะครับพี่ๆรายการที่14แล้วนะครับผมนี่นะครับ ลองดูสภาพผิวองค์พระกันได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมฝังตะกรุดนะครับ สวยงดงามครับพี่ๆมีเส้นเกศาอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผม ใบหูนะครับผมนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ หลังยันหน้านะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่14องค์นี้นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข15ครับผมนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี2508นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ550 บาทนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับ เป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมด้านหลังนะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี2508นะครับผม อยู่พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่15แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข16ครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมเสมา8รอบนะครับผมปี2518นะครับองค์นี้ครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลข16นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามนะครับ ปู่ทิมอิสริโกนะครับผม วัดละหารไร่นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับปี2518นะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิราชนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นที่2ปี2513นะครับ รายการนี้ครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับผมจะคล้ายกับรุ่นแรกนะครับผมแต่จะออกกันคนละปีนะครับ นี่นะครับหน้าหลวงพ่อก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นที่2นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับออกเมื่อปีพ.ศ. 2513นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับอายุ92ปีนะครับผม พระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับผมสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ450นะครับผมเอา450ก็พอนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ450บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมหมายเลข17นะครับ รายการถัดมาครับหมายเลข18ครับผมจะเป็นปิดตาพ่อแดงนะครับผมองค์นี้300บาทนะครับแบ่งปันให้ในราคา300บาทนะครับผมปิดตายานวิราชนะครับผม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหมายเลขที่18นะครับผม300บาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่18แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข19ครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาปูไข่นะครับปูไข่เชิงเลนนะครับผมองค์นี้350นะครับผม350บาทนะครับ นี่นะครับผม ผิวนะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปิดตาปูไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับผมเป็นยันของหลวงปู่ไข่เลยนะครับ สวยงดงามครับผม350บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่20นะครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา350บาทนะครับหมายเลขที่20นะครับผม350บาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่20แล้วนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันหน้านะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ปลดหนี้หลังยันนะนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่20นะครับผม350บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็น สมเด็จขาโต๊ะนะครับผมปู่โต๊ะนะครับ2518ถึงพ.ศ. 2522นะครับผมปลูกเสก5ไตรมาสนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา350บาทเหมือนกันนะครับผม350บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่21องค์นี้นะครับ เป็น พระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการที่21นะครับ นี่นะครับผม ลองดูผิวนะครับผมสวยมากนะครับ รายการหมายเลขที่21แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ด้านหลังนะครับผมเห็นไหมครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ หมายเลขที่21แล้วนะครับพี่ๆรายการที่นี้ ใน EP นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม350 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข22ครับผมนี้จะเป็นปิดตาพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม เป็นปิดตาเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ สภาพองค์พระก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับฝังตะกรุดด้วยนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมมานะครับ นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยัน สุกิติมานะครับหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่22นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับผมหมายเลขที่23ครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม รายการหมายเลขที่23แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับ วัดป่าหนองลมนะครับผมอำเภอวัฒนานครนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับ มังกรคู่ปู่หมุนนะครับผม ที่ตสีโรพศ2543นะครับ เหรียญสวยมากนะครับผม450 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่24ครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผม เนื้อเปียกทองนะครับผมน่าจะใช่นะครับเจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นเนื้อเปียกทองนะครับด้านหลังจะเป็นอักษรนะครับผมรวยทองนะครับผมเป็นสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่24นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่24แล้วนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับนี่นะครับผมเป็นเขี้ยวเสือน่าจะเป็นของหลวงพ่อปานนะครับผมวัดคลองด่านนะครับ รายการหมายเลขที่25นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับผมวัดคลองด่านนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เป็นเขี้ยวเสือนะครับผมเนี่ยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมลองทักมาพูดคุยนะครับโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับผมทุกองค์นะครับผมที่พี่ๆชาวบูชาไปก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LINE @174OIPTQ กันได้นะครับผมหรือว่าจะโทรที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ